ลองชิมดูนะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมจินดา Channel เช่นเคยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมเนี่ยมาเข้าป่าคนเดียวนะครับ ก็เป็นการเดินทางคนเดียว แล้วก็พาพี่เนี่ยชมบรรยากาศก็มาตั้งแคมป์ก็จะมาตั้งแคมป์ก็ชมวิวบรรยากาศรอบๆนะ ซึ่งสถานที่ตรงเนี้ยผมเคยมานะครับผมแล้วเห็นว่าสถานที่ตรงเนี้ยมันสวยดีเงียบสงบ ก็น้ำเนี่ยก็ยังไหลอยู่นะครับผมเป็นน้ำที่ไหลจากภูเขาแล้วก็จะออกเขียวๆมรกตนะพี่ๆแต่ว่าพอเราตักขึ้นมาเนี่ยมันขาวสะอาดมากๆนะก็ผมว่าณจุดนี้น่าจะตั้งแคมป์ น่าจะบรรยากาศน่าจะดีอยู่นะครับผมก็วันนี้เดินทางมาคนเดียว ระหว่างทางเนี่ยผมก็ ได้ยินเสียงนกร้องเจี้ยวจ้าวแล้วก็พวกสัตว์ป่ามากมายนะก็เสียงเก้งร้องเนี่ยน่าจะมากินน้ำในลำธารเนี่ยพี่แล้วก็มากินพวกมะกอกป่านะเพราะที่ผมมาผ่านมาเนี่ยก็มีพวกต้นมะกอกป่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยช่วงนี้มะกอกป่าจะออกนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินตามเส้นทางน้ำมาเรื่อยๆเลยนะครับ นี่เลยครับพี่ๆเส้นทางน้ำนะที่ผมมาแต่ว่าผมอะจะขึ้นไปตั้งแคมป์ข้างบนอีกนะเพราะที่ตรงนั้นมันก็สวยกว่าเยอะเลยนะจุดตรงนี้ผมเคยมาละ เคยมาตั้งแคมป์กับเด็กๆแล้วนะ แต่ว่า น้ำข้างล่างอะมันเริ่มแห้งไปแล้ว ตรงนู้นก็เริ่มแห้งไปแล้วนะแต่ว่าอยากไป ตั้งแคมป์ข้างบนมากกว่านะ ไปจุดข้างบนอะผมเคยมานะรู้สึกว่ามันจะเงียบสงบ มากกว่านะครับผม ไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะ ระหว่างนี้ผมก็จะเดินลัดเส้นทางนี้ไปนะครับผมเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะ ที่นี่ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มากๆพวกเสียงนกร้องเสียงสัตว์ป่าร้อง ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เก้งน่าจะเป็นเสียงเก้งนะ ไม่เก้งก็กวางนะครับผมที่มากินพวกลูกไม้ป่านะ เดินทางเส้นนี้เลยนะ ยามเช้ารู้สึกว่า จะสดชื่นมากๆเลยนะ จะร้อนก็ไม่ร้อนนะ เพราะว่าที่นี่ เต็มไปด้วยพวกป่าคุมทั้งหมดเลยนะ เลยไม่ร้อนนะ แล้วก็อากาศเย็นมากๆ นี่ระวัง นี่พี่ๆเจอไหม นี่เป็นรอยเท้าสัตว์นะ นี่จุดหนึ่ง นี่จุดหนึ่ง นี่เองนะพี่ๆอ๋อรอยไปถึงนู่นเลยอะ ว่าที่นี่สัตว์ป่าค่อนข้างที่จะเยอะนะ ไปถึงปุ๊บผมก็ต้องเฮ้ย ไปถึงปุ๊บเนี่ยผมก็ต้อง ก่อไฟนะ เพื่อที่จะไม่ให้สัตว์ดุร้ายเข้าใกล้เรานะครับ เสียงใครอะ มีคนตะโกนมานะครับ เสียงดังมาจากด้านล่างนั่นนะ ฝั่งนู้นอีก ฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้นะ ไม่รู้เป็นพวกนายพรานหรือเปล่านะครับ ตะโกนอีกแล้ว ไป รีบไปก่อนนะ รู้สึกว่าได้ยินเสียงสองฝั่งเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกนายพรานเดี๋ยวผมจะเดิน หลีกอีกด้านหนึ่งนะ เดินเลี่ยงเส้นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เดินเลี่ยงมาอีกเส้นทางหนึ่งนะ ก็ ถึงจุดหมายปลายทางผมแล้วแหละ ที่มีลำธารเล็กๆนี่ พี่ๆฟังเสียงนกร้องกันนะ เจียวจ้าวเต็มป่าเลยนะครับผม ก็มาถึงปุ๊บเจอกองไฟนะ แล้วก็มีเหมือน ใช้วัตถุ ในการหุงข้าวก็จะเป็นพวกไม้ไผ่นะครับผมมีไม้ไผ่ช้อนแล้วก็ไม้ไผ่พวกหุงข้าวนะ เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆดูนะครับผมไปเดี๋ยวผมจะลงไปละ นี่นะพี่ๆ นี่อย่างที่ผมบอกพี่ๆ อุ้ยกบกบกบ นี่นะก็จะทำจากวัตถุดิบธรรมชาตินะ ช้อน นี่ช้อน ก็ตะเกียบนะ ก็นี่ใช้ในการประกอบ อาหาร นี่หรือจะหุงข้าวในนี้ก็ได้นะ นี่อันนี้เหมือนเขาใช้ประกอบกับข้าวนะ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะ รีบก่อไฟกันนะพี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ถ่านที่ผมเตรียมมาด้วยนะก็ เตรียมที่จะย่าง ไส้หมูกันนะครับอันนี้เป็น น่าจะเป็นการต้มน้ำร้อนนะครับยังใช้ได้อยู่นะครับนี่ ไฟก็เริ่มจะติดนะพี่ ผมก็เตรียมพกถ่านด้วยนะ นี่ถ่านที่จะ ย่างนะครับผมเพื่อที่จะ สุกให้มัน ย่างสุกไวกว่านะครับ เดี๋ยวรอให้ไฟลุกก่อนเดี๋ยวผมก็ค่อยเอาถ่านลงไปนะ พวกนี้มันก็ใช้ประโยชน์ได้นะ นี่ไม่ต้องใช้ช้อนใช้อะไรก็ได้ไม่ต้องเตรียมพวกอุปกรณ์มากมายนะเราใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติได้เลยนะพี่ เพื่อจะผม ก็ย่างไส้เสร็จก็จะใส่ตรงนี้เลยนะแต่ว่าต้องล้างอุปกรณ์ก่อนนะครับผม ไฟเริ่มติดละ บรรยากาศที่นี่นี่พี่ผมจะให้ดูบรรยากาศที่นี่ นี่นะ นกร้องเจี๊ยวจ้าวเลย รอบๆ น้ำจะออกเขียวๆมรกตแต่พอเราตักมาเนี่ยใสสะอาดนะ โอเคเดี๋ยวผมน่าจะรีบทำให้ไฟลุกแล้วก็ใส่ถ่านแล้วก็จะย่างหมูย่างไส้หมูนะครับ นี่พี่ผมไปตัดไม้แล้วก็มาย่างแล้วนะ นี่ใช้เถาวัลย์มัดนะครับ นี่นะ ย่างเรื่อยๆเรื่อยๆนะระหว่างที่ผมไปตัดไม้นะผมได้ยินเสียง เหมือนเป็นคนเรียกนะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะพี่แต่ผมก็ไม่เจอตัวนะ แต่ว่าน่าจะมีคน ได้ยินเสียง เสียงใครไม่รู้นะพี่ ไม่รู้ว่ามาเก็บของป่ากันหรือเปล่านะ เพราะว่าแถวนี้มะกอกป่าเยอะ แล้วก็มะกอกป่าตอนนี้กิโลละ30 บาทนะครับผม รอบก่อนผมก็มาเก็บอีกป่าหนึ่งนะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ก็เป็นการสร้างรายได้ไปในตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาแบบชิวๆมาย่างไส้ย่างหมู นั่งอย่างชิวๆเลยนะ มาฟังเสียงนกเสียงน้ำ เส้นเนี้ยมาจากบนเขานะพี่ๆเส้นเนี้ยนะ โอเค เดี๋ยวรอใกล้สุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมานั่งหั่นแล้วก็นั่งกินแบบชิวๆเลยนะครับผมจะพาพี่ชมธรรมชาติด้วยนะ อ๋อเริ่มสุกแล้วนะพี่กลิ่นหอมมาก
ไอ้หนู ไอ้หนู ป้าหิว
เฮ้ย ป้ามาจากไหน
มาจากทางนู้น
เขาหิวนะเขาว่า เขาได้น่าจะได้กลิ่นไส้ได้พี่หอมมาก เนี่ยเริ่มสุกแล้ว
หอมมากเลย
ป้าหิวใช่ไหม
ใช่
มันใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยวป้ารอก่อนได้ไหม
ได้
เดี๋ยวป้านั่งรออยู่ตรงนั้นกันนะ
จ้า
เดี๋ยวผมน่ะ จะหั่นให้ป้านะป้าบอกป้าหิวนะคะผม นี่มันจะสุกแล้วนะ ผมว่า น่าจะไม่ใช่บอบอะไรพวกนี้หรอกเพราะว่า เดี๋ยวผมก็จะหั่นให้ป้านะ หั่นไส้แล้วก็จะแบ่งให้ป้ากินด้วยนะคะผมแล้วก็พร้อมน้ำจิ้มนะ พอแกเนี่ย ได้กลิ่นหอมจริงๆนะเลยออกมานะน่าจะเป็นชาวบ้านหรือไม่ก็คนมาหาของป่านี่แหละผมว่า แต่ว่าแกเนี่ย ผมเห็นใบหน้าชัดอยู่นะ ป้า ผม ถ่ายเจอหน้าป้าได้ไหมจะเอาของกินให้
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ป้ามาหาของป่าหรือเปล่า
ใช่
มาหาอะไรอ่ะ
มาหาเนื้อสัตว์
มาหาเนื้อสัตว์เนี่ยนะ
ใช่
อ๋อ เนี่ยเนื้อสัตว์น่าจะเป็นอันเนี้ยแต่ว่า ผมจะย่างให้สุกก่อนนะ
ได้
อ๋อเขาทำสุกได้นะพี่โอเคเดี๋ยวผมน่าจะ ย่างให้สุกแล้วก็จะหั่นให้แล้วก็แบ่งให้ป้าเขานะครับผมป้าเขารออยู่ตรงนู้นนะ นี่ครับพี่ๆตอนนี้ป้าแกเนี่ยรออยู่นะครับผม ไม้นี้สุกแล้วนะ นี่ สุกพอดีเลย เดี๋ยวผมก็จะหั่นให้ป้าแกนะ ป้าแกบอกว่าหิว แล้วก็ได้กลิ่นหอมๆก็เลยตามกลิ่นนั้นมานะครับผม ป้า หิวไหม เดี๋ยวรอก่อนนะ หนูก็หิวเหมือนกัน เดี๋ยวหนูแบ่งให้ป้านะ ป้าอยู่ที่นี่เหรอ ใช่คนที่นี่ไหม มีหมู่บ้านด้วยเหรอ อ๋อ โอเค โอ้ยร้อนมาก เดี๋ยวหั่นให้นะ อยู่คนเดียวใช่ไหม ป้าแกอยู่คนเดียวอ๋อ ร้อนนะพี่ๆ ร้อนมาก ป้ากินน้ำจิ้มไหมหรือว่ากินแบบนี้เลย เอาน้ำจิ้มให้ป้าแกก่อนนะ รอก่อนนะป้า หนูราดไปเลยนะ นี่ครับพี่ๆพอผมราดน้ำจิ้มไปเลยนะ นี่ พอไหมถ้าไม่พอบอกนะ ไม่ทำอะไรใช่ไหม
ไม่ท
ป้าลองชิมดูนะ
ำแล้วมากันในชีวิตไม่ทราบขอบคุณนะ
เหมือนแกยังเป็นสาวอยู่นะพี่ ไม่น่าใช่ป้านะ ป้าชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อจัน
ป้าจันใช่ไหม
ค่ะ
ป้าจันอร่อยไหม
อร่อยมาก
ถ้าป้าจันอยู่แถวนี้เดี๋ยววันหลังผมเอาเสื้อผ้าของกินมาให้นะป้าจัน
จ้า
ทานให้อร่อยนะป้าไม่พอบอกนะ
จ้า
เดี๋ยวผมก็จะหั่นกินตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตกิน ไส้ย่างเลยนะพี่ๆผมย่างสุกแล้วนะตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะครับให้ป้าจันแกกินไปก่อนเลยนะ ตอนนั่งกินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะไม่รู้ป้าแกจะชอบหรือเปล่านะครับ ป้าชอบไหม
ชอบค่ะ อร่อยมาก
เนี่ยป้าแกไม่ให้เห็นหน้านะ ดูเหมือนยังสาวๆเลยนะแต่แกไม่ให้เห็นหน้าเลย อร่อยไหม
อร่อยมาก
วันหลังถ้าหนูมาหนูเอาของกินมาให้นะ
จ้า
ป้าอยู่ที่นี่ใช่ไหม
จ้า
อยู่คนเดียวใช่ไหม
จ้า
ป้าอิ่มนะ
อิ่มค่ะ
ก็ ผมย่างให้ป้าจนสุกเลยนะ ก็เดี๋ยวหนูจะกลับบ้านแล้วนะป้า
จ้า
เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วนะคะพี่ๆ เดี๋ยวจะกลับแล้วนะ
จ้า เอาหนูมาเอาจัน อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยนะ
ขอบใจนะ
ป้าแล้วที่นี่อันตรายไหมถ้าหนูจะมาอีกอะ
ไม่เลย
ไม่อันตรายใช่ไหม
ได้
หนูสามารถมาอีกได้ใช่ไหม
ได้
โอเค นี่ ก็
ป้าไปแล้วนะ
ครับป้าโชคดีครับ
จ้า
เดี๋ยวจะเอาเศษน้ำจิ้มนะใส่ถุงนะพี่ก็จะเก็บข้าวเก็บของนะ น้ำใสมากๆนี่แหละป้าแกกลับแล้วนะ เอาเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมนะก็จะขอเก็บข้าวเก็บของแล้วก็จะกลับในนี้นะกลับ ออกจากที่นี่นะที่นี่ป้าบอกไม่มีอันตรายนะถ้าจะมาก็มาได้นะครับผม ผมจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ